สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรมือใหม่กันค่ะ วันนี้เราก็ มาทำปลาหมึกดำกันนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเราทำสิบสามโลนี้เราจะได้กี่ตัวแล้วก็ จะทำตัวได้กี่ไม้แล้วก็ไม้ละห้าบาทกี่ไม้กันนะคะ ก่อนที่เราจะทำนะคะ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เขาจะเรียงเป็นลายขวางอย่างนี้นะคะ ใส่กล่องมานะคะ ตัวก็กำลังพอดีนะคะ เขาจะเรียงแถวเดียวนะคะ แต่เป็น ประมาณสองชั้นสามชั้นนะคะ นะคะ เรียงตัวได้พอดีเลยนะคะ สำหรับไซส์นี้นะคะ เราเห็นแค่นี้เรายังดูไม่ได้นะคะ ว่าจะสวยไม่สวยนะคะ บางทีข้างในไม่สวยก็มีนะคะ บางทียังแข็งๆอย่างนี้ตัวเขาก็จะกลมสวยนะคะ แต่เวลาเราแกะออกมานี่ไม่สวยก็มีนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ถ้าพอแกะได้เพื่อนๆก็แกะกันเลยนะคะ รอให้เขาละลายจนหมดนี่บางทีตัวปลาหมึกเราอาจจะไม่สวยนะคะ ถ้าเขาพอแกะได้พอตัวนิ่มๆก็แกะดำทำได้เลยนะคะ เขาจะได้สวยนะคะ เราแกะออกแล้วเราก็ ล้างน้ำไปหนึ่งครั้งก็ได้นะคะ แล้วเราค่อยมาล้วงไส้เขาออกนะคะ เพราะว่าเขาจะมีตัวนิ่มๆไปเรื่อยๆนะคะ เขาจะคอยนิ่มไปเรื่อยๆแล้วก็ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะพอดีกันพอดีเลยล่ะค่ะ ตัวเขาก็ค่อยนิ่มไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะมีตัวที่ล้วงไส้ได้นะคะเพื่อนๆ ก้อนนี้ก็จะมีตัวที่ลอกหนังเยอะมากเลยนะคะ ถ้าตัวไหนที่เราจะลอกนะคะ หนังเขาก็จะเป็นลายๆสีเทาๆนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปล้วงไส้กันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ทำการลอกหนังแล้วก็ล้วงไส้เขาออกนะคะเพื่อนๆ ส่วนวิธีลอกหนังปลาหมึกนี้ปลาหมึกดำนี้เราก็ลงคลิปไปแล้วนะคะ ก็ย้อนกลับไปดูได้นะคะ วิธีลอกหนังปลาหมึกดำนะคะ ก็ทำง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากนะคะ ตัวไหนที่เราดูแล้วหนังเขายัง ไม่ ไม่น่าจะลอกนะคะ หนังเขายังดีๆอยู่เราก็จะไม่ลอกนะคะ เราจะลอกเฉพาะหนังที่เขาเป็นสีด่างๆแล้วก็เทาๆนะคะ ถ้าเราไปลอกหนังสวยๆนี่เราจะลอกยากแล้วก็จะไม่สวยด้วยนะคะ เราจะลอกลงแช่น้ำนะคะ เพราะว่าเผื่อตาเขาจะแตกหรือว่าอะไรกระเด็นนะคะ เราจะแช่น้ำไว้ตลอดนะคะ ตอนนี้เราก็ลอกหนังเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็หน้าตายังไม่สวยนะคะ แต่เราก็จะต้องลุ้นกันนะคะว่าจะสวยหรือเปล่านะคะ บางทีก็ ตัวไม่ค่อยเด้งก็มีนะคะ แต่ก้อนนี้นะคะเราได้ลอกหนังเยอะพอสมควรเลยล่ะค่ะ แต่ตัวก็รู้สึกจะพอดีนะคะ ไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปนะคะ ถ้าเราจะขายตัวอย่างเดียวก็ขายได้นะคะ แต่ของเราก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนเคยนะคะ เราจะได้หมดเร็วนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ตอนนี้เราก็ทำเสร็จกันแล้วนะคะ หน้าตาก็ถือว่าใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้องคัดตัวนะคะ เราจะเสียบตัวก่อนนะคะ เราจะคัดในกระมังเดียวกันนี้เลยล่ะค่ะ เราแยกตัวที่เราเสียบ ไม้ที่เป็นตัวนะคะ เราเสียบไปแล้วตัวที่เหลือตัวใหญ่ๆในกระมังนี้เราถึงจะไปหั่นนะคะ เราไม่ต้องไปแยกกันหลายรอบนะคะเพื่อนๆ เราจะดูรู้สึกเองนะคะว่าตัวไหนเราจะเสียบตัวกันนะคะ เนี่ยอย่างนี้ก็จะต้องเสียบตัวกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็เสียบตัวเสร็จแล้วนะคะ เราจะเหลือเฉพาะตัวที่เราจะหั่นไม้ละห้าบาทนะคะ วันนี้เราก็จะแบ่ง ตัวที่จะเสียบไม้ละห้าบาทเยอะ เกือบจะครึ่งเลยนะคะ น่าจะครึ่งนะคะ เพราะว่า เรานับดูแล้วนะคะ มีอยู่ห้าสิบสี่ตัวนะคะ เราจะแบ่งเสียบตัวอยู่ที่ สามสิบตัวนะคะ ส่วนตัวที่เราเสียบไม้ละห้าบาทก็อยู่ที่
อยู่ที่ ยี่สิบสี่ ตัวค่ะ
จะตัวใหญ่นะคะ น้ำหนักก็น่าจะครึ่ง กันพอดีนะคะ แบ่งครึ่งกันพอดีนะคะ นี่ค่ะ ตัวก็ ใช้ได้นะคะ น่าจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า สามสิบ ถึง สามสิบห้า บาทนะคะ ส่วนมากก็จะมีแต่ตัวที่ลอกหนังนะคะ เราก็จะต้องลุ้นกันนะคะว่าเราจะขายดีกันหรือเปล่านะคะ ถ้าเราแบ่งอย่างนี้ก็จะหมดเร็วนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราทำตัวหมดนี้ก็จะมีเยอะหลายตัวนะคะ ถ้าทำเราทำไม้ละห้าบาทหมดก็จะเยอะเหมือนกันค่ะ เราแบ่งครึ่งอย่างนี้เราจะหมดเร็วกว่ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหั่นตัวใหญ่กันนะคะทีนี้ ตอนนี้ก็หั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็หั่นชิ้นพอประมาณนะคะเพื่อนๆ วิธีหั่นปลาหมึกดำอย่างนี้เราก็ ทำให้เพื่อนๆดูกันแล้วนะคะ ก็ลองย้อนกลับไปดูได้นะคะ ปลาหมึกดำนี้ก็จะเสียบง่ายกว่าตัวเกณฑ์นะคะ เขาจะไม่เหนียวนะคะ ทำไปทำมาก็มืดแล้วนะคะ เราก็ไม่ได้ทำปลาหมึกอย่างเดียวนะคะ เราก็ แวบๆทำอย่างอื่นด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ น่าจะ หกโมงแล้วนะคะ หกโมงเย็นนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็เสียบเสร็จแล้วนะคะ เราก็เสียบได้อยู่ที่สองร้อยยี่สิบหกไม้นะคะ ถ้าเป็นเงินก็อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย สามสิบ บาทนะคะ ส่วนหกไม้นี้เราไว้แถมนะคะ เราไม่ต้องนับใส่นะคะ บางที ยี่สิบหกไม้เนี่ยเราไม่นับเลยนะคะ ส่วนมากเราจะแถมนะคะ ค่ะ ส่วนตัวเราก็ได้สามสิบอยู่ที่ ยี่สิบ ตัวนะคะ ก็ต้องดูกันนะคะว่า สามสิบ จะขายง่ายหรือเปล่านะคะ บางทีเราก็อาจจะมีลดลดมา ยี่สิบห้า บ้างนะคะ ถ้ารู้สึกว่าขายยากนะคะ ส่วนตัว ยี่สิบห้า นี้เราได้อยู่ที่ สี่ตัวนะคะ แล้วก็มีตัว สามสิบห้า บาทนะคะ สามสิบห้า นี้อยู่ที่ หก ตัวนะคะ ก็ราคาไม่ ไม่คงที่นะคะ ไม่ได้ยึดติดอยู่ว่าจะต้องขายได้ราคานี้นะคะ บางทีเราก็อาจจะลดลงหรือว่าอาจจะเพิ่มขึ้นนะคะ เวลาที่เราไปวางแล้วรู้สึกว่าจะตัวใหญ่หรือว่าตัวเล็กนะคะ เราไม่ได้กำหนดตายตัวนะคะเพื่อนๆ ค่ะ รวมๆกัน สอง สองอย่างนี้นะคะ ก็อยู่ที่ สองพัน นะคะ ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย หรือว่ายังไงนี่นะคะ เราก็ไม่ได้เช็ค แบบ ชัดชัดเจนนะคะ เราก็คิดคร่าวๆให้เพื่อนๆนะคะ ต้นทุนของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันนะคะ เราก็คิดกำไรเอาเองนะคะ เพื่อนๆว่าจะได้เท่าไหร่นะคะ เรากำหนดเองนะคะ เราก็แค่แนะแนวทางให้เพื่อนๆที่มือใหม่นะคะที่ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคะบางทีเราอาจจะทำช้านะคะเพราะว่าเรายังไม่รู้วิธีทำนะคะ ถ้าเราทำอย่างนี้เราจะขายหมดเร็วค่ะ เราก็จะลงสองจุดแล้วก็จะแบ่งครึ่งกันนะคะยิ่งหมดเร็วกว่าเก่านะคะเพื่อนๆ ก็จะต้องลุ้นกันนะคะตลาดวันพุธนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ เราจะขายหมดหรือเปล่านะคะปลาหมึกดำสิบสามโลนี้นะคะ แล้วเราก็มีปลาหมึกอื่นๆด้วยนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะสวัสดีค่ะ